สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานตรวจจับผู้บุกรุกโดยแจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Notify ค่ะ
พวกเราได้ใช้ เค บี ไอ ดี ในการทำงาน โดยส่งข้อมูลผ่าน Lot Education ไปยัง Cira Core การทำงานของโครงงาน
โดยเราได้ใช้เค บี ไอดี ในการทำงานและส่งข้อมูลหา Cira Core ค่ะ
เมื่อกดสตาร์ทกล้องเว็บแคมจะตรวจจับว่ามีผู้บุกรุกไหม ถ้ามีผู้บุกรุก กล้องเว็บแคมจะทำการถ่ายภาพและส่งไปยัง ไลน์ Notify ค่ะ เมื่อมีผู้บุกรุก เซ็นเซอร์ของเราจะทำงานโดยการส่งเสียงและมีไฟกระพริบค่ะ
ส่วนปิ๊กจะลบปิ๊กปิ๊กลบ Cira Core เดิมหมดหรือยัง ลบแล้วใช่ไหม
เสียงเบามากอะ
ลบลบล็อกหมดหรือยัง
พอยังมึงดูดิมันได้ไหมถ้า